เพื่อนๆวันนี้จะมาทำ เสื้อกันแดดกับเสื้อกันฝน <laughs> ลองทำดูเนาะเพื่อนๆเนาะ เผื่อแดดร้อนๆเราจะนี่เอาไม้แขวนมา2 อันนะคะ เราจะได้มีร่มกลาง ทำงานไปด้วยเนาะ ลองทำดูค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มามัดอย่างนี้เลยนี่มัดกระร่มได้ร่มมาอันหนึ่งเนาะนี่นะ แล้วเราก็มามัด อันนี้ใส่ ปึ๊บ ใช้ครีมดึง อ๋อ โอ้หลุดได้ไง ได้ไหมอ่ะ มันจะอยู่ให้ไหม ทำมาไว้ใช้เนาะ ร้อนเหลือเกิน แข็งไม่แข็งนี่ก็ได้ มัดนี่ นั่นอึ๊บ อีกอันนึง แข็ง นี่ ได้ไหมนะ นี่ โอ้ เอ๊ะลองดูสิ อยู่ไหมอ่ะ ไหนอันหนึ่งอ่ะ ไม่ <laughs> ได้ไหม เออเดี๋ยวกันนะ นี่เสื้อกันแดดเสื้อกันฝน อ๋อ ดีไหมอ่ะ ดู <laughs> จับไหมอ่ะ <laughs> ได้เนาะลองไปถางหญ้าดูสิ มันจะเกะกะไหมอ่ะ ดู โอ้ได้เลยอ่ะ ดูสิ สบายเลยเพื่อนๆ สบายเลย นี่ก็ใส่ให้มันตรงๆหน่อย นี่ ฝนตกก็ไม่เปียกเนาะฝนตกก็ไม่เปียกนะนี่ <laughs> แดดร้อนก็ไม่หวั่นนะนี่ใช้ได้เลยอ่ะ ลุงนี่ทำตั้งนานแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ โอเคเพื่อนๆนี่แหละวิธีแก้ปัญหา เอาไหนเอาไปไหนแล้ว <laughs> อ๋อต้องจับตรงนี้ต้องจับตรงนี้ เดี๋ยวใส่ให้มันดีๆเดี๋ยวจะทำให้มันแน่นกว่านี้ อันนี้มันได้แล้วนะเนี่ย โอเคเพื่อนๆ <laughs> คลิปหน้าค่อยว่ากันอีกใหม่นะคะวันนี้จะมาแก้ปัญหาเรื่องร้อน <laughs> บ๊ายบายเพื่อนๆ